สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว กับคลิป รู้ทันดาว รู้ทันดวง ในเดือนมิถุนายน 2563 ค่ะ ในเดือนนี้จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เรียกว่าจันทรุปราคาและสุริยุปราคาถึง2ครั้งด้วยกันค่ะ สำหรับบุคคลโดยทั่วไปเนี่ย การเกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคานั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ แต่สำหรับนักโหราศาสตร์เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะ โดยในปูมโหร เรามีการพูดถึงสุริยุปราคาครั้งประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ ในวันที่ 18 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2411 ในคราวนั้นในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ของเรา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงคำนวณปรากฏการณ์ทางสุริยุปราคาได้ แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการคำนวณได้อย่างถูกต้องแม่นยำมาก โดยพระองค์ทรงคำนวณเอาไว้ก่อนล่วงหน้าถึง2 ปีเลยค่ะ ว่าจะเกิดสุริยุปราคาที่บ้านว่าก่อ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในครั้งนั้นเนี่ย พระองค์ทรงเสด็จทอดพระเนตร พร้อมๆกับในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย ในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ของเรายังคงดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ รวมถึง ได้มีราชอาคันตุกะและข้าราชบริพาร มากมายนะเข้าไปร่วมชมปรากฏการณ์ด้วย ซึ่ง ในครั้งนั้นเนี่ย ด้วยพระปรีชาสามารถของในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ 4ที่ทรงคำนวณ ปรากฏการณ์นี้ได้อย่างแม่นยำเนี่ยท่านก็ได้รับการเทิดพระเกียรติให้ทรงเป็นบิดา วิทยาศาสตร์ไทยในการต่อมา และเหตุการณ์ในคราวนั้นเนี่ย ในทางความเชื่อ กันว่าเป็นอาถรรพ์ร้ายเพราะเมื่อพระองค์เสด็จกลับพระนคร พระองค์ก็ทรงประชวรด้วยพระโรคไข้มาลาเรียค่ะ พร้อมๆกับเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์ซึ่งในขณะนั้นก็คือ รัชกาลที่ 5 นั่นแหละค่ะ โดย มีเรื่องเล่ากันว่าในขณะที่ล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 4 เนี่ย ขณะที่ท่านทรงประชวรอยู่ ท่านจะทรงถามถึงอาการพระประชวรของเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์โดยตลอด ซึ่งทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็ทรงต้องเท็จทูลไปว่า พระอาการของเจ้าฟ้าชายเนี่ยดีขึ้นแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ย อาการของเจ้าฟ้าชายในขณะนั้นก็ มีอาการเพียบหนัก พอๆกันกับทูลกระหม่อมพ่อเลย แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่า เจ้าฟ้าชายในขณะนั้นเนี่ยอายุยังไม่มากน่าจะราวๆสัก15 ปีก็ยังมีกำลังวังชาที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ก็ทำให้รักษาโรค หายในภายหลัง แต่ว่าในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่4เนี่ย ซึ่งมีอายุที่มากกว่าในที่สุดก็ ทรงสวรรคต ในกาลต่อมาในวันที่1ตุลาคม 2411 โดยในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่4เนี่ย ท่านสวรรคต ระยะเวลาห่างจากวันที่ไปชมสุริยุปราคาเนี่ย ประมาณเดือนครึ่ง จากนั้นมาเมื่อเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคาหรือเหตุการณ์จันทรุปราคาขึ้น ก็จะมีการกล่าวตักเตือนกันอยู่เสมอว่าอย่าออกไปถูกแสงของคราด คราดในที่นี้ สะกดด้วย คอควายรอเรือสระอาสอเสือ คำว่าคราดเนี่ยหมายถึงจุดดำ ถ้าคราดเกิดขึ้นกับพระจันทร์ก็จะเรียกจันทคราส หรือจันทรุปราคา ถ้าคราดเกิดกับพระอาทิตย์ ก็จะเรียก สุริยุปราคา ซึ่ง มีความเชื่อกันว่าการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยจะมีความรุนแรงมากกว่าการเกิดจันทรุปราคา และเมื่อ เกิดเหตุการณ์ คราดเหล่านี้เกิดขึ้น เหตุการณ์ร้ายเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ราวๆ1 เดือน หลังจากวันที่เกิดคราด โดยในเดือนมิถุนายน 2563 เนี่ยค่ะ จะเกิด คราด ด้วยกัน2 ครั้งเลย โดยครั้งแรกเนี่ยเกิดในวันที่ 5 รอยต่อเข้าเช้าวันที่ 6 มิถุนายน ก็ในครั้งนี้เป็นการเกิดจันทรุปราคาค่ะ เป็นจันทรุปราคาแบบเงามัว ซึ่งหมายถึงการเกิด จุดดำหรือจุดคราดเนี่ยเป็นเพียงบางส่วนไม่เต็มดวง แล้วก็สมผุดกลางคราดเกิดณเวลา 2:24 น.คราดที่เกิดจะเกิดณราศีพิจิก จุดเกิดคราดอยู่ที่ 22 องศา 21 ลิบตาค่ะ จันทรุปราคาในครั้งนี้ จะส่งผลกระทบโดยตรงกับชาวราศีพิจิกแล้วก็ชาวราศีพฤษภ ซึ่งถือว่า อยู่ในแนวระนาบของการเกิดจันทรุปราคาโดยตรง โดยผลกระทบเนี่ยจะมีมากหรือน้อย มันจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าองศาของลัคนากำเนิด และองศาของดวงดาวณจุดตั้งรับ ซึ่งอยู่ในราศีพิจิกและราศีพฤษภของแต่ละบุคคลนั้นน่ะ องศาอยู่ในระยะของการเกิด จันทรุปราคาหรือไม่ หากองศาของลัคนากำเนิด หรือองศาของดวงดาวที่ตั้งรับในจุดราศีพิจิกและราศีพฤษภนั้นไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบ3องศา ของจุดเกิดจันทรุปราคา หรือว่าในราศีพิจิกและราศีพฤษภเนี่ยไม่มีดวงดาวตั้งรับอยู่เลย อิทธิพลร้ายของจันทรุปราคาก็จะเบาบางลงค่ะ ก็ เกิดอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 21 มิถุนายน 2563 นี้ ก็จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาชนิดวงแหวน โดยจุดเกิดสุริยุปราคาเนี่ยจะอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ที่ 6 องศา 13 ลิบดา สมผุดเวลาเกิดคลาดเนี่ยเขาเรียกสมผุดกลางคาดนะคะ จะอยู่ที่เวลา 13:40 น.สุริยุปราคาครั้งนี้ จะส่งอิทธิพลกับชาวราศีมิถุนและชาวราศีธนู ซึ่งอยู่ในแนวระนาบของการเกิดสุริยุปราคาค่ะ แต่หากองศาของลัคนากำเนิด หรือว่าดวงดาวที่จุดตั้งรับณราศีมิถุนและราศีธนูเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบ3องศาของจุดเกิดสุริยุปราคาที่6องศา13ลิบดา หรือในราศีมิถุนและราศีธนูเนี่ย คุณไม่มีดาวตั้งรับอยู่เลย อิทธิพลร้ายที่จะเกิด ก็จะเบาบางลงค่ะ ทุกครั้งที่เกิดจันทรุปราคาหรือสุริยุปราคา ตามความเชื่อในทางโหราศาสตร์ ย่อมส่งผลส่งอิทธิพลกับดวงชะตาของชาว12ราศีไปอย่างน้อย1เดือนค่ะ โดยคราดที่เกิดขึ้น ไปเกิดขึ้นในราศีใด และมีความหมายเป็นเช่นไรในดวงชะตาของคุณมันก็จะส่งผลวุ่นวายในเรื่องนั้นๆค่ะ ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ในเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีกุมก็มีเกณฑ์จะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมการงานนะคะ หากจะต้องมีการลงทุนอะไรใหญ่ๆเนี่ยช่วงนี้ก็ให้ชะลอการลงทุนออกไปก่อน แล้วก็หากการงานของคุณมีบริวารลูกน้อง ช่วงนี้ก็เขาค่อนข้างจะกบฏต่อคุณเป็นพิเศษค่ะ ก็จะก่อให้เกิดความผิดพลาด หรือสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น ก็เป็นอันว่า มีส่วนที่จะทำให้ลาภผลที่จะได้รับของคุณเนี่ยต้องผิดพลาดคลาดเคลื่อนออกไปด้วย อีกทั้งหากคุณมีผู้ใหญ่แล้วก็บริวารลูกหลานในอุปการะ พวกเขาก็มีเกณฑ์จะเกิดปัญหาหรือเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ก็ขอให้มีความระมัดระวังแล้วก็ใส่ใจสุขภาพของพวกเขาให้มากขึ้นนะคะ อาจารย์กบขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุม ขอให้คุณผ่านพ้นความยุ่งยากต่างๆ เหล่านี้ให้ ฟังเรื่องของการเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคามาช่วงหนึ่งแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่า ฟังแล้วทำไมรู้สึกแย่จัง ที่จริงเรื่องดีๆของวันเกิดจันทรุปราคาหรือสุริยุปราคาก็ยังมีนะคะ โดยท่านอาจารย์จรัญพิกุลอดีตประธานสภาโหราจารย์ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติผู้ล่วงลับ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า วันที่เกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาเนี่ย หากเราทำการขอพรจากพระจันทร์หรือขอเงินจากพระจันทร์เนี่ย จะเข้มขลังได้พลังจากเทพพระจันทร์สูงมากเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราจะขอพรอย่างไรให้สมหวัง ในวันที่ 6 มิถุนายน ซึ่งมันเป็นคืนลอยต่อของวันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 มิถุนาลอยต่อกับวันที่ 6 จะเป็นฤกษ์วันปุรณมี หรือเขาเรียกว่าวันจันทร์เพ็ญนั่นแหละค่ะ พอดี ในวันนี้มันเกิดจันทรุปราคา ซึ่ง ก็ตรงตามตำราเลยว่าเป็นวันแรง เป็นวันที่เข้มขลัง หากเราทำการขอพรจากพระจันทร์เนี่ย เราจะได้พรที่เข้มขลังมาก ซึ่งจุดจันทร์เพ็ญเนี่ยจะอยู่ในเวลา 02:19 น.ก็ เราสามารถทำการขอพรได้ บวกลบ12ชั่วโมงจากช่วงเวลา 02:19 น.นะคะ โดย วัน ขอพรพระจันทร์เนี่ย ในแนวระนาบของการเกิดจันทรุปราคาค่ะ มันเกิดในแนวระนาบของ ตัวราศีพิจิกแล้วก็ราศีพฤษภ ดังนั้นชาวราศีพิจิกและชาวราศีพฤษภที่อยู่ในแนวระนาบเนี่ยก็ถือว่า ชาวสองราศีเนี่ยจะขอพรได้เข้มขลังมากเป็นพิเศษเลยนะคะ พรที่จะขอเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านว่าเราควรโฟกัสขอเพียงข้อเดียว เพื่อที่จะให้เราโฟกัสกับเรื่องราวที่จะขอเนี่ยได้ดีเป็นพิเศษ แต่ถ้าเรามีเรื่องราวที่ต้องการเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อย่างน้อยก็ควรสกรีนเรื่องมา อย่าให้เกิน5ข้อนะคะ ก็ไม่งั้นมันจะโฟกัสไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะหลุดโฟกัส ทีนี้วิธีการขอพรจากพระจันทร์เนี่ย จะต้องใช้อะไรบ้าง ก็มี หนึ่งเลยนะ ก็ต้องใช้ธูป15ดอก ซึ่งเป็นตามกำลังของพระจันทร์ค่ะ2ก็เทียน2เล่ม3ก็ใช้ดอกไม้มงคล ตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป หรือถ้าใครจะใช้ตามกำลังของพระจันทร์ คือใช้จำนวน15ดอก ก็ได้เช่นกันค่ะ หรือว่าจะเอาตามแต่สะดวกที่หามาได้ อันนี้ก็ไม่เป็นปัญหานะคะ เมื่อถึงเวลาทำพิธีก็ให้คุณจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งจะเป็นต่อหน้าพระพุทธรูปหรือว่าพระเครื่องที่คุณมีอยู่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นบทสวดด้วยบทชุมนุมเทวดา ต่อด้วยบทสวดบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็ถ้าใครสมาทานศีลห้าได้ ก็สมาทานศีลห้าด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยบทสวดที่คุณใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย สวดบทไหนได้ใช้บทไหนอยู่เป็นประจำก็นำบทนั้นมาสวดได้เลย ทีนี้มันมีข้อพิเศษอยู่ก็คือว่า บทสวดที่ควรสวด ก็คือบทอภัยปริตรหรือที่เขาเรียกว่าคาถายันทุนนะคะ ก็สวด15จบ ก็จะเพิ่มความเข้มขลังในการขอพรจากพระจันทร์ให้มีมากยิ่งขึ้น จากนั้นเมื่อบทสวดมนต์ครบหมดทุกบทที่คุณสวดแล้วก็ ให้แนะนำตนเองต่อเทวดาพระจันทร์ค่ะ ก็ ให้แนะนำตนเองว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไร เป็นเพศอะไร เกิดวันเดือนปีเกิดเท่าไหร่ อายุปัจจุบันเท่าไหร่ แล้วก็คุณอยู่อาศัยที่ไหน คุณมีความประสงค์จะทำพิธีขอพรจากพระจันทร์เนี่ย จะขอพรเรื่องอะไร แล้วก็เรามีความเชื่อกันว่า พรที่เราขอไปเนี่ยจะสำเร็จสมปรารถนาในเดือนนั้นล่ะค่ะ อย่างน้อย1เดือน ก็ เห็นไหมล่ะคะว่าในวันที่เกิดจันทรุปราคาหรือสุริยุปราคาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายๆนะคะ เรื่องดีๆก็มี แล้วก็ อีกวันหนึ่งก็ เรียกว่าเป็นวันขอเงินพระจันทร์ค่ะ อันเนี้ย ตัวอาจารย์กบเองเนี่ยจะเรียกว่าเคล็ดลับเป๋าตุง คือ เป็นวันขอเงินจากพระจันทร์ นักโหราศาสตร์เนี่ยก็มีความเชื่อกันอีกแล้วว่า วันขอเงินพระจันทร์เนี่ยจะหยุดที่จุด วันอมาวสีหรือที่เขาเรียกว่าจุดจันทร์ดับ ซึ่ง จุดจันทร์ดับหรือจุดอมาวสีเนี่ยถ้าตรงกับวันสุริยุปราคาขึ้นมาแล้วก็การขอพรก็จะเป็นไปแบบเข้มขลังมากๆเลยละค่ะ ทีนี้ ในเดือนนี้ก็จะตรงกันกับวันที่ 21 มิถุนายน 2563 ก็เวลาเกิด ก็จะ ประมาณ 13:23 น.ก็จะเป็นจุดที่เกิดสุริยุปราคาพอดีแล้วก็มีความเชื่อกันว่าถ้าเราจะขอพรเนี่ยเราก็ขอพร บวกลบ 12 ชั่วโมงจากจุดเวลา 13:23 น.นี้แหละค่ะ ก็ ในการเกิดสุริยุปราคาครั้งนี้แนวสุริยุปราคามันจะอยู่ที่ราศีมิถุนและราศีธนู ดังนั้น ชาวราศีมิถุนและชาวราศีธนูที่อยู่ในจุดแนวเกิดคาดเนี่ยเราก็ถือว่า ท่านจะขอพร ขอเงินจากพระจันทร์ได้เข้มขลังกว่าคน ของชาวราศีอื่นๆด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่จะ ต้องใช้ในการ ขอเงินพระจันทร์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ให้เตรียมไว้5สิ่งที่จะต้องใช้นะคะ หนึ่งเลยก็คือธูป15ดอกก็คือเป็นของตามกำลังของดาวจันทร์นั่นแหละค่ะ2คือเทียน2เล่ม3ดอกไม้มงคล2ชนิดขึ้นไป ก็ถ้าจะเอาตามกำลังพระจันทร์ก็15ดอกค่ะหรือว่าเราจะเตรียมตามจำนวนตามแต่สะดวกที่เราหาได้ก็ได้4กระเป๋าสตางค์ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ5ก็คือเงินค่ะ หามาได้ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะหามาได้เลยนะคะ ซึ่งเงินในส่วนที่จะนำมาทำพิธีเนี่ยเขาจะห้ามใช้ไปอย่างน้อย24ชั่วโมง ดังนั้นคุณควรจะเตรียมเงินออกเป็น2ส่วนเนาะส่วนหนึ่งก็คือเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ จะไม่ใช้24ชั่วโมงเนี่ยแล้วส่วนที่มีความจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยก็ให้คุณแยกไว้ต่างหาก ในวันนี้ ขอให้คุณทำเรื่องที่แต่เป็นมงคลนะคะแล้วก็อะไรที่ไม่เป็นมงคลเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงอย่าพยายาม อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครอย่าไปหัวร้อนอะไรกับใคร แล้วก็ในวันนั้นเนี่ย งดให้ผู้อื่นยืมเงิน แล้วก็ พยายามถ้าเราเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยพยายามหลบลี้หนีหน้าหน่อยอย่าให้ใครมาทวงหนี้เราได้ แล้วก็ ถ้าเรามีเงินอยู่แล้วในวันนั้นเราอยากจะไปใช้หนี้ใช้สินใครเนี่ยก็อย่าเพิ่งเอาไปใช้หนี้สินใคร ก็ เรามีความเชื่อกันว่า ถ้าเรา ทำอะไรร้ายๆไป ในวันที่เกิด สุริยุปราคาเนี่ยเราก็จะโชคร้ายไปเลยค่ะ1 เดือนแต่ถ้าเรา ทำอะไรที่มันเป็นดีๆอย่างเช่นการขอเงินพระจันทร์เนี่ยเราก็จะโชคดีมีเงิน ฟูแน่นในกระเป๋าเนี่ย เขาเรียกมีเงินเต็มเป๋าตุงเลยแล้วกันอย่างน้อยเป็น1 เดือนเช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อถึงเวลาทำพิธีก็ให้เราจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาจจะเป็นต่อหน้าพระพุทธรูปหรือว่าต่อหน้าพระเครื่องที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะก็เริ่มต้นด้วยการ สวดบทชุมนุมเทวดา ตามด้วยบูชาพระรัตนตรัย ถ้าใครสมาทานศีลห้าได้ก็สมาทานศีลห้าด้วยตามด้วยบทสวดที่คุณใช้อยู่เป็นประจำนั่นแหละสวดบทไหนได้ก็สวดบทนั้นเลยและเพิ่มความเข้มขลังในการขอเงินพระจันทร์ด้วยบทสวดอภัยปริต หรือที่เขาเรียกว่าคาถายันทุนนี่แหละค่ะสวด15จบ ก็จะยิ่งเพิ่มความเข้มขลังให้กับการขอเงินพระจันทร์ได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นก็ให้คุณแนะนำตัวเองกับเทวดาพระจันทร์แล้วก็เทพยดาทั้งหลายที่คุณได้อัญเชิญลงมาว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรเพศอะไรเกิดวันเดือนปีเกิด อะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็คุณพักอาศัยอยู่ที่ไหนคุณมีความประสงค์จะทำพิธีขอเงินจากพระจันทร์ แล้วก็จากนั้นคุณก็เอาเงินที่เตรียมไว้เนี่ยใส่กระเป๋าสตางค์ซะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขออธิษฐานตามที่คุณปรารถนานั่นแหละ โดยสิ่งที่คุณขอนั้นน่ะคุณควรจะ ขอแบบเป็นความลับของคุณนะไม่ควรจะไปกระโตกกระตากบอกใครแล้วก็สิ่งที่ขอเนี่ยมันควรจะเป็นไปได้ แล้วก็ควรจะอยู่ในกรอบศีลกรอบธรรม ไม่ไปผิดอะไรกับใครหรือผิดกฎหมายอะไรกับใครอะเนาะแล้วก็จากนั้นก็คือเอากระเป๋าสตางค์ที่คุณทำพิธีขอเงินพระจันทร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย วางไว้บนพานหรือว่าในที่อันควรก็คือกระเป๋าสตางค์นี่ถือว่าเป็นของสูงเนาะเราไม่ควรจะวางไว้ละเกะละกะเนี่ยแล้วก็ควรจะเอาไว้ในที่ที่เหมาะสมนั่นแหละค่ะแล้วก็วางไว้ในจุดนี้อย่างน้อย24ชั่วโมงก็คืออย่าเพิ่งใช้เงินเพราะว่าเราแยกเงินส่วนที่จำเป็นมีความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเอาไว้แล้วต่างหาก ตรงนี้เราจะทำพิธีพอพ้น24ชั่วโมงแล้วแล้วก็ ไปเอากระเป๋าสตางค์เรามาใช้ได้เป็นปกติ ในส่วนของการขอเงินพระจันทร์เนี่ยเรามีความเชื่อว่าเราเมื่อทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยเงินทองของเราเนี่ยจะมีใช้บริบูรณ์ไปอย่างน้อย1 เดือนเลยละค่ะ ในช่วงนี้ หลายคนก็ได้รับพิษภัยของไวรัสโควิด -19 ก็อาจารย์กบก็ขอนำเคล็ดลับการขอพรพระจันทร์แล้วก็เคล็ดลับการขอเงินพระจันทร์มาแบ่งปันให้ทุกคนนำไปใช้กันนะคะ ก็ใครนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภทางการเงินอย่างง่ายกันทุกคนเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์กบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์ ในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามฟังจนจบเลยนะคะขอบคุณค่ะ